สวัสดีค่ะ อ่ะ เจออะไรนี่ เร็วๆ อะไรเนี่ย เร็วๆๆๆสวัสดีค่ะ ค่ะ ใบบัวได้กิน ไส้แยมสับปะรด เดี๋ยวใบบัวจะกินให้แม่ๆดูค่ะ เอาค่ะ อร่อยค่ะ ไหนแม่ชิมหน่อย อร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อย อืม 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 นี่ค่ะแม่แม่อืม แอบกินของลูกสาว เต้นให้แม่แม่ดูก่อน ตึงตึงก่อนอะตึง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 เอาว่าไอ้เอ๊ะก่อนตึงอะตึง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 อะเต้นอีกเต้นอีก ตึงอะตึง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  เฮ้ยเฮ้ยฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอนฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอน อาปากดูหน่อยขอดูฟันหน่อย อ่ะค่ะลูกอาปาก อ้าม อืมอร่อยค่ะ ใบบัวชอบ แต่ก่อนใบบัวกินไม่เป็นค่ะ ตอนนี้ใบบัวกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยชูมือ your hand please <laughs> อากาศสวยๆหน่อย นั่งลงสวยๆหน่อย อ่ะนั่งลงนั่งลง นั่งลงดีๆ นั่งลงสวยๆ อ่ะนั่งลงกับกาบ กาบ เดี๋ยวมาให้ โอ้ย อร่อยมากเลย ได้กิน ไส้สับปะรด อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใบบัวหน่อยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ค่ะ